โกยหินนะคะ โกยหินลงพื้นดินนะคะ เพราะในส่วนนี้เดิมหินเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะคะ ตรงหน้าดินเนี่ยค่ะ แต่เผอิญว่าช่วงนี้เราถมดินใหม่นะคะ เมื่อถมดินใหม่ก็ไม่อยากจะให้ดินทับถมก้อนหินนะคะ ก็เลยโกยก้อนหินขึ้นมาไว้บนพื้นปูนก่อนนะคะ หลังจากเราถมดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการโกยหิน <laughs> โกยหินลงไปด้วยตัวเองเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าตัวหินนี้นะคะ เราจะเอาวางไว้นะคะ โรยไว้รอบเลย ช่วงตรงนี้นะคะ จะตรงกับชายคาข้างบนนะคะ ซึ่งจะทำให้ฝนตกนะคะ เวลาฝนตกลงมาก็จะชะหน้าดินนะคะ จะทำให้ดินเนี่ยกระเด็นขึ้นมานะคะ เปื้อนไปหมดเลย แต่ว่าเราก็เลยใช้วิธีโดยการโรยหินรอบไปเลยนะคะ เวลาฝนตกชะลงมานะคะ ก็จะได้โดนก้อนหินนะคะ ก็จะทำให้ดินไม่กระเด็นใส่บ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ชายคาข้างบนนะคะ ก็จะอยู่แนวเดียวกันเลยนะคะ กับที่เราโรยหินไว้รอบๆนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาถมดินใหม่นะคะ เนี่ยถ้าฝนตกลงมารับรอง <laughs> ดินนี่จะเป็นเลนแฉะน่าดูเลยนะคะ ตอนนี้ก็เลยต้องรีบโกยหินลงมาก่อนนะคะ กันที่ฝนตกลงมานะคะ ก่อนที่ฝนจะตกลงมานะคะ เพื่อที่จะได้ไม่กระเด็นขึ้นมาเฉอะแฉะนะคะ พื้นข้างบนนะคะ แดดกำลังส่องเลย ก็เลยต้องพยายามนะคะ โกยหินจากด้านในนะคะ ในที่ร่มๆเนี่ยค่ะ ตัวก็ไปโดนแดดบ้าง หลบบ้าง โดนแดดบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ โกยหินลงไปนะคะ ก็ใช้จอบเนี่ยแหละค่ะ โกยลงไปนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ก็เป็นงานที่สามารถทำได้นะคะ ผู้หญิงผู้ชายทำได้หมดเลย แล้วคนตัวเล็กๆอย่างรักจังนะคะ ก็ทำได้สบายมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โกยไปเลยนะคะ โกยออกไปให้หมดเลยนะคะ นะคะ โกยลงไปในหินในดินนะคะ โกยลงไปในดินเลย หินนี้ก็จะเป็นหินที่เขาทำผสมปูนก่อสร้างอะนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวเราคงจะต้องซื้อหินมาเพิ่มเติมอีกนะคะ เพื่อที่จะโรยให้รอบเลยนะคะ กันฝนตก กันฝนตก กันชายคานะคะ จะเรียกว่าน้ำจากชายคาน้ำฝนนะคะ จะได้ไม่ชะดินขึ้นมาเลอะเทอะนะคะ ก็คงต้องโรยไว้รอบเลย ตอนนี้ก็โรยเป็นบางส่วนนะคะ ค่ะ ส่วนที่เหลือก็บางๆนะคะ ก็ใช้เท้านี่แหละค่ะ ใช้เท้ารองเท้านี่แหละค่ะเขี่ยออกไปนะคะ เพราะว่ามันบางติดพื้นแล้วก็ถ้าใช้จอบมันก็จะเสียงดังนะคะ เสียงดังแบบว่า มันก็จะครูดโดนพื้นปูนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำให้พื้นปูนแตกซะเปล่า ใช้เท้านี่แหละช่วยเลยนะคะ กวาดออกไปเลย จริงๆใช้ไม้กวาดก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะฝุ่นมันจะกระเด็นขึ้นมานะคะ ก็เลยต้องใช้รองเท้านี่แหละค่ะ เตะมันออกไปเลยนะคะ <laughs> ออกไปให้หมดเลยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงาม